ทุกคนมาวางแผนกันไหม เราจะไปดูสมบัติของโรงเรียนเนี้ย มงกุฎไง พวกเราอ่ะรอเวลาก่อนนะโอเค ตั้งเวลาหนึ่งทุ่ม นะสิ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มแล้วทุกคน ทุกคน ตอนนี้เราต้องแยกย้ายเป็น จากหกกลายเป็นสามนะ โรส ลูซี่ มากับเรา พวกเธอสามคนไปที่ห้องสมุดนะ และส่วนพวกเราก็ไปที่ ห้องนี้ไง ห้องนี้เหรอ ใช่ ฉันน่ะอยากจะบอกให้พวกเธออย่างหนึ่งนะ ทุกคน ไหนอะโห ห้องแต่งตัวเนี่ยนะ ใช่ มันมีห้องลับอยู่ในกระจกบานใหญ่ไง ห้องลับจงเปิดออกมา นี่ไงคนมาเร็ว โห ห้องลับเหรอเนี่ย อืม ดูตู้เซฟดิ เดี๋ยวคนหาว่าโจรอะ ออกได้ไหมโอ้ย เปิดสิ ออกที่นี่เธอน่ะ ไม่เอานะ โอ้โห ทุกคนไปหาสมบัติว่ามงกุฎมันอยู่ไหน ทุกคนไปหาเดี๋ยวนี้เลยทุกคน ไปจ้ะ อืม อันไหนดีอ่ะ อืม อ๋อ ฮะ โยริโรส มาดูนี่ดิ ทุกคนเห็นอะไรไหม ฉันเจอมงกุฎแล้ว ดูสิ โอ้โห อืม ดีเลย ฉันจะได้เอามันมา อืม สวยน่าดูเลยโยริ ถ่ายรูปเร็ว อืม ได้ ฉันว่าภาพนี้แหละ สวยสุดๆฉันเกลียด เสร็จเรียบร้อย ทุกคนเริ่มจะ นี่ ไอ้ไม่ใส่เสื้อผ้ามาเหรอหวัดดีจ้าพวกเธอ ฉันเซ็กซี่มากสิแก แกอีกแล้วนะ แกยังจะมาโป๊หาพวกเราทำไมฮะยิงเนื้อหนังนี่ โอ้ยรู้ไหมว่าเธอไม่สามารถมีเครื่อง teleport ได้แล้ว ทำไมอ่ะ ถึงว่าน่ะ เครื่อง teleport มันหาย หรือเพราะแกใช่ไหม ใช่ ฉันขโมยเครื่อง teleport นี้มา พวกเธอไม่สามารถแล้วนะบ๊ายบาย โอ้ย โอ้ยถึงว่าเครื่อง teleport มันหายไปได้ยังไงเนี่ย ทุกคนเราจะออกกันยังไงอ่ะ อ๋อแล้วก็มีประตูออกอยู่แล้วนะ โอ้ย ทุกคนประตูมันล็อกอะเราคงออกไม่ได้อะ แล้วมัน teleport ได้ยังไงอะมัน teleport มาไง ไม่รู้เหรอทุกคน ไหนมงกุฎ มงกุฎในงานไม่เห็นมีสักเลยนะทุกคนมาดูนี่เพื่อนส่งแชทมา อะไรหรอ รู้ไหมโยริโรสและลูเซียโดนขังในห้องตู้เซฟอะ ห้องตู้เซฟอะเหรอ ในโรงเรียนอะ โอ้ my gosh เป็นไปได้ยังไงอะเธอขัง ชาลินใช่เป็นไปได้ไงอะ ฉันไม่รู้อะ แล้วเธอมีเปิดแล้วเขาบอกว่าเครื่อง teleport ถูกขโมยใช่ไหมใช่แล้วล่ะทุกคนไม่ต้องพูดคุยกันมากเสียเวลาหนีก็หนีดีทุกคนเห็นประตูไหมอ๋อเออประตูนี่ เออเออ ประตูมันล็อกอะ อืมแล้วเราออกยังไงอะ อืมต้องขังที่นี่เหรอเราว่าถ้ามีทางออกไหมอะฉันว่าน่าจะไม่มีแล้วล่ะเราคงอยู่ที่นี่จนยากลำบากเลยสิ นี่แก อี อีแกไม่ใส่เสื้อผ้ามาทำไมเนี่ย อืมทำไมฉันเซ็กซี่สิเพราะฉันไม่หาสามารถหาเสื้อผ้าได้อะนี่แกเป็นบ้าหรือยังไงไม่เอา มีอะไรกูไหม ก็ไม่มีอยู่นี่ฉันน่ะขโมยจริงๆเครื่อง teleport ทำไมคนขี้ขโมยจังเนี่ยฉันใช้ผ้าคลุมล่องหนนะจ๊ะแล้วก็แอบอยู่ป่าเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะฆ่าแก แกว่าแกจะต้องการ
ได้งั้นเหรอจ๊ะ ฉันจะถอดกางเกงให้พวกแกดู
ไอ้บ้าบ้าอย่ามา ไอ้
แหม่ หล่อแล้วสิ
อี โป๊สดๆเลยอะ